สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญนะครับ ปู่ฤาษีเพชรฉลูกัณฑ์นะครับพ่อแก่เพชรฉลูกัณฑ์นะครับผม ที่ระลึกการไหว้ครูนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับของเจ้าคุณรักษ์นะครับหลวงพ่อรักษ์วัดสุทธาวาสวิปัสสนา นะครับเหรียญนี้เป็นกระไหลทองนะครับลงยาลายธงชาตินะครับ หมายเลขสวยด้วยนะครับผม พ่อแก่เพชรฉลูกัณฑ์หรือปู่ฤาษีเพชรฉลูกัณฑ์นะครับก็เป็นหนึ่งในปู่ฤาษีที่ นะครับผู้คนนะครับให้ความนับถือว่าเป็นฤาษีสูงสุดนะครับท่านเป็น นะครับพระพิษณุอวตารนะครับพิษณุอวตารก็คือพระนารายณ์อวตารนั่นเองตามความเชื่อศาสนาของ พราหมณ์นะครับของไทยเราเนี่ยนับถือศาสนาไทยนะครับคือนับถือทั้งพราหมณ์ทั้งพุทธ นะครับในอดีตกาลนะครับพุทธองค์ก็เคย นะครับไปเรียนกับพวกฤาษีนะครับครูเป็นครูเป็นฤาษีฉะนั้นเมืองไทยเนี่ยเราก็เลย นับถือว่า นะครับฤาษีเป็นครูนะก็จะมีการไหว้ครูทุกปีก็จะมีการ ครอบครูนะครับครอบเศียรปู่ฤาษีต่างๆนะครับ ปู่ฤาษีเพชรฉลูกัณฑ์เนี่ย ว่ากันว่านะครับดีทางช่วยเรื่องของดวงชะตาที่ตกอับตะกายบูชาท่านนะครับ ก็ดวงชะตาตกอับก็จะโอเคนะครับจะดีขึ้นแล้วก็ท่านเป็นครูของทางเรื่องของนาฏกรรม นะครับการแสดง ฉะนั้นข้างหลังก็จะเป็นตะโพน นะครับ จะเป็นตะโพน นะครับหลังเหรียญก็จะเป็นตะโพนบอกไว้นะเหรียญนี้สวยนะครับหมายเลข สิบหกนะครับผมหมายเลขสิบหก ข้างหลังก็จะเป็นตะโพน ก็คือเป็นครูของทางการศิลป์การแสดงนั่นเอง นะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ ให้เป็นที่ระลึกพิธีไหว้ครูสองห้าหกสองพระฤาษีเพชรฉลูกัณฑ์นะครับ รุ่นตรีฤทธิ์ตรีฤทธิ์นะครับผมตรีฤทธิ์ นะครับผมของไทยเราก็นับถือทั้งพุทธทั้งพราหมณ์นะครับผม แล้วก็พ่อแก่ฤาษีก็ยังอยู่ในใจของคนไทยตลอดมานะครับผม ถึงแม้ปัจจุบันเราจะนับถือศาสนาพุทธนะครับ แต่เราก็นับถือศาสนาพราหมณ์ด้วยซึ่งนักวิชาการหลายท่านบอกเราเป็นศาสนาไทยนะครับผม มีเทพเจ้า นะครับอยู่ในใจของเราทั้งเทพของจีนก็มีนะครับผม ฉะนั้นเราก็มีเทพประจำถิ่นท้องถิ่นอีกนะครับฉะนั้นเราก็เลยเป็นศาสนาพิเศษเฉพาะของคนไทยเราเรียกว่าศาสนาไทย นะครับ ไม่ใช่เฉพาะพุทธนะครับผม นะครับเหรียญนี้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ